สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ รื่นเริงไปร้องเพลงให้สำราญ สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ รื่นเริงไปร้องเพลงให้สำราญ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กิจกรรมเช้าวันใหม่ สดใสแข็งแรงนะคะ วันนี้วันศุกร์คุณครูจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวประกอบเพลงกายบริหารกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ กายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง รูปทรงสมส่วนแขวคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแขวคล่องว่องไว กายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง รูปทรงสมส่วนแขวคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแขวคล่องว่องไว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำตามได้ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปคุณครูวันจะพาเด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ให้เด็กยื่นมือออกมาค่ะ สะบัดมือห้าครั้งปฏิบัติค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามือจับที่หัวไหล่ค่ะ หมุนไหล่ไปข้างหน้าห้าครั้งปฏิบัติค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากค่ะ สำหรับกิจกรรมเช้าวันใหม่วันนี้ คุณครูขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ไปกิจกรรมต่อไปค่ะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ วันศุกร์นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง กิจกรรมในวันแม่นะคะ วันนี้ครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ หนูจ๋ามาฟังนิทานมานั่งรวมกันใกล้ๆคุณครู มาแล้วหนูจ๋านั่งลง นั่งตัวตรงๆ มือวางบนตัก หนูหนูของครูน่ารัก มือวางบนตัก นั่งตัวตรงๆ วันนี้คุณครูมีนิทาน เกี่ยวกับความรักของแม่เรื่อง แม่ฟังอยู่นะ ขวัญเอ้ยขวัญมา แก้วตาดวงใจ มีเรื่องอะไร แม่ฟังอยู่นะ ปวดหัวตัวร้อน เจ็บป่วยตรงไหน แม่ฟังอยู่นะ เปียกแฉะหรือเปล่า หรือเจ้าฝันร้าย ทุกข์สุขอย่างไร แม่ฟังอยู่นะ ขอมือลูกหน่อย มองตาแม่หน่อย นะเจ้าตัวน้อย แม่ฟังอยู่นะ โถเจ้าลูกน้อย หาของใช่ไหม บอกแม่ก็ได้ แม่ฟังอยู่นะ นี่ไงนี่ไง ตุ๊กตาของหนู เห็นไหมแม่รู้ ก็แม่ฟังอยู่ ขวัญเอ้ยขวัญมา แก้วตาดวงใจ บอกแล้วยังไง แม่ฟังอยู่นะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า ตอนที่เด็กๆเพิ่งเกิดมาใหม่ๆ เด็กๆมักจะร้องไห้ทั้งวัน เดี๋ยวร้องเพราะหิว เดี๋ยวร้องเพราะกลัว เดี๋ยวร้องเพราะฉี่ราด บางทีก็ตื่นมาร้องตอนกลางคืน แม่ก็มักจะต้องมาอุ้มและปลอบโยนนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ฟังนิทานเกี่ยวกับความรักของคุณแม่ไปแล้ว เด็กๆคิดว่าในนิทานพูดถึงเรื่องอะไรคะ เยี่ยมมากค่ะ พูดถึงความรักของคุณแม่นะคะ ตอนเด็กๆเป็นยังไงคะลูก ถูกต้องค่ะ ตอนเด็กๆที่เพิ่งเกิดมาใหม่ๆนะคะ เราไปสรุปกันนะคะเด็กๆ ในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม เราสามารถทำกิจกรรมในวันแม่ได้โดย กราบไหว้คุณแม่นะคะ มอบพวงมาลัยหรือดอกมะลิให้แม่ การแสดงความรักที่มีต่อแม่ หรือขอขมาแม่ที่ทำสิ่งไม่ดีกับคุณแม่ ก็ได้นะคะ วันนี้กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันศุกร์ คุณครูขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไปกิจกรรมต่อไปค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะวาดรูปภาพตามจินตนาการ อย่างเช่น รูปบ้าน รูปรถ รูปดอกไม้ รูปฝนตก หรือว่า รูปสัตว์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆชอบเลยนะ ตามจินตนาการเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี หนึ่ง ดินสอ สอง ยางลบ สาม สีเทียน สี่ ใบผลงานนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งผลงานมาให้ครูดูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ